วันนี้ค่ะเราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของเมื่อวานที่เกิดขึ้นนะคะกับ
อืม
วันฌาปนกิจนะคะคุณแตงโมนิดานั่นเองเนาะก็เป็นไปอย่างราบรื่นแต่ว่าหลายๆคนที่ไปเนี่ยนะคะ ก็ความรู้สึก
มันก็เศร้าแต่ก็แฝงเอาไว้ด้วยความอบอุ่นเนาะ
ใช่เพราะว่าหลายๆคนที่รักคุณแตงโมเนี่ยนะคะก็ไปกันเพียบเลยนะคะรวมถึงพี่เอสุภชัยเนาะเป็นแม่งานนะคะ
อืม อ๋อแม่งานใหญ่ค่ะ
นะก็จัดงานให้กับคุณแตงโมแบบสวยงามค่ะรวมถึงนะคะคุณเบิร์ตนะคะแฟนหนุ่มของคุณแตงโมเนี่ยนะคะก็ได้ไปร่วมงานเหมือนกันนะคะกับงานฌาปนกิจที่จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายนะคริสตจักรเมโทดิสต์นะคะรังสิตคลอง4จังหวัดปทุมธานีนะคะซึ่งไปเนี่ยก็เอาลูกๆไปด้วยนะก็ต้องใช้คำนี้พาน้องแมวนะคะที่รักของคุณแตงโมเนี่ยไปอำลาแม่ด้วยนะคะเอามาแค่3ตัวค่ะวิกเตอร์บ๊อบแล้วก็บวยนะเพราะว่าแบมบี้เนี่ยเขากำลังใกล้คลอดก็เลยไม่ได้พามาด้วยอันนี้ก็เป็นคุณเบิร์ดคุณพุดเดิ้ลนะคะก็อุ้มน้องมาเนาะก็มา
ค่ะ
อำลาคุณแตงโมหลายๆคนก็คลิปใน
อืม
TikTok เยอะมากๆนะคะแล้วก็รูปภาพต่างๆที่หลายคนได้ดูก็พากันแชร์เพราะว่ารู้สึก มันหลายความรู้สึกเนาะ
ใช
อ่บอุ่นเศร้าใจนะคะหลายๆความรู้สึกไปเลยนะสำหรับเมื่อวานที่เกิดขึ้นทุกคนก็ใส่ชุดขาวไป
อืม ใช่ค่ะ
ร่วมอาลัยนะคะที่นั่นกันนะเมื่อวานก็น่าจะเป็นความเรียบง่ายแบบคนอบอุ่นกว่าวันที่ ก่อนหน้านี้หน่อยนึงคนจะน้อยหน่อยนึง
ใช่ อันนั้นในช่วงพิธีไว้อาลัยเนี่ยสถานที่ก็เอื้ออำนวยที่จะต้อนรับแขกได้เป็นหลักพันแต่ว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะคับแคบนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีแขกจำนวนจำกัดก็เป็นคนที่สนิทสนมใกล้ชิดกับคุณแตงโมเท่านั้นนะคะอืม
ใช่ เนาะนี่ไงดูแววตาสิบางทีเรารู้สึกว่า
เขารู้อะ
เขารู้พี่เอ
เนาะอืม
แววตาความเศร้ามันจะออกมาหมดเลยนะคะอาฝันมีคลิปด้วยเนาะใน TikTok หลายๆที่เขาก็จะตัดแบบตัดขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูนะคะในช่วงที่วินาทีที่เดินเข้าไป พาไปบอกส่งกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอบคุณคลิปใน TikTok ด้วยนะคะก็จะเป็นคนที่รักคุณแตงโมแหละคือเขาใส่กระเป๋าไปนะแต่พอไปถึงข้างโลงศพอ่ะเขาก็เปิดออกมาเนี่ยน้องก็จะแบบ
ค่ะ ดูดิ
โอ๊ย
มันคือความรักความผูกพันเนาะอื่ม
ใช นะคะ นี่แหละเนี่ยวินาทีเอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะก็เป็นการส่งคุณแตงโมกลับสู่อ้อมกอดพระเจ้า
ใช่แล้วค่ะก็จะได้ไปอยู่กับคุณพ่อโสด้วยเนาะเพราะว่าเถ้ากระดูกทั้งหลายเนี่ยก็เก็บใส่
ในอัฐที่เดียวกันใช่ไหมคะ
เก็บเอาไว้ใกล้ๆกับคุณพ่อโสนั่นแหละ ละค่ะ